สวัสดีครับ ผมประวิทย์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดโบ๊เบ๊นะครับ นี่มาตั้งแต่ตีสี่นะครับวันนี้ มาเดินชมบรรยากาศนะครับ ตลาดโบ๊เบ๊นะครับ ช่วงตีสี่นะครับ การค้าขายว่าจะคึกคักแค่ไหนนะครับ ก็ติดตามนะครับผม นี่ครับ เสื้อเด็กเสื้อผู้ใหญ่ก็มีนะครับ ตรงนี้ ต้องซื้อประมาณสามตัวขึ้นครับ จะถูกครับ นี่ตรงนี้จะมีเสื้อเด็กนะครับ เสื้อผู้ใหญ่นะครับ ตรงนี้ ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
สวัสดีครับหนูไอ้เปิ้ลจะถุงนะหนูมันราใหญ่ ต้นมันถุงนึง สวยสวย
เขาบอกว่ามาเดินช่วงประมาณตีสี่นี่ของจะถูกนะครับ นี่ตรงนี้เป็นเสื้อเด็กนะครับ เนี่ย ตรงนี้เป็นกางเกงยีนนะครับ นี่ครับ ตัวละหกสิบบาทนะครับ เนี่ย นี่มีเสื้อลายนะครับ ชุดละหกสิบบาทนะครับ นี่ครับด้านในก็ประมาณแปดสิบบาทครับตรงนี้ตามป้ายนะครับ หกสิบบาทแปดสิบบาทนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็จะมี คนมาซื้อของเตรียมกลับบ้านนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นเสื้อของผู้หญิงนะครับ นี่ครับ เป็นของเด็กนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นกางเกงนะครับ สามสิบบาทนะครับ แต่คิดว่าจะน่าซื้อจะเป็นโหลนะครับสามตัวขึ้นนะครับ จะได้ราคานี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นกางเกงนะครับเนี่ย เกงขาสั้นนะครับ ตรงนี้เป็นเสื้อกีฬานะครับเนี่ยคนจะมาซื้อเยอะหน่อยนะครับ คึกคักนะครับร้านนี้ครับ นี่ครับขายเสื้อผ้าเยอะจริงๆนะครับช่วง ตอนกลางคืนนะครับ ผมเคยมาเดินตอนกลางวันนะครับของไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่ต้องมาเดินเวลานี้นะครับของจะเยอะมากสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับให้ชมบรรยากาศนะครับ ตลาดโบ๊เบ๊ช่วงตีสี่นะครับ รถก็ติดเหมือนกันนะครับรถเยอะนะครับเนี่ย เดินก็ ระมัดระวังด้วยนะครับ นี่ตั้งยาวไปจนไปถึงสะพานขาวเลยนะครับเนี่ย เห็นตรงนี้จะเป็นเสื้อแขนยาวนะครับเนี่ย เป็นเสื้อออกลายๆหน่อยครับ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะครับ นี่ตรงนี้ห้าสิบบาทแปดสิบบาทนะครับเสื้อเด็กนะครับ ตรงนี้เป็นเสื้อแขนกุดนะครับ เหมือนออกแบบเสื้อกล้ามนะครับ นี่ส่วนนี้ก็ขายกางเกงวอร์มนะครับตรงนี้ นี่ครับถ้ามาเดินช่วงประมาณตีสี่นะครับก็จะอากาศไม่ค่อยร้อนนะครับเดินสบายๆนะครับ นี่ตรงนี้จะขายสี่ตัวร้อยนะครับเนี่ย นี่ครับถูกนะครับ อันนี้สามตัวร้อยนะครับ ห้าสิบบาทก็มีสามตัวร้อยนะครับเนี่ย ตามป้ายนี่ครับ ถ้ามาซื้อนี่ก็ ซื้อแจก พี่แจกน้องแจกแจกญาติพี่น้องนะครับเนี่ย เวลากลับบ้านก็ซื้อเสื้อซื้อกางเกงนะครับ แจกให้ญาติพี่น้องนะครับพ่อแม่นะครับ ก็มาซื้อที่ โบเบ้เนี่ยครับ นี่ตรงนี้เป็นชุดไทยของเด็กนะครับเนี่ย เป็นชุดไทยประยุกต์นะครับเนี่ย สวยงามครับเดี๋ยวดูไว้ก่อนจะดูจะซื้อให้ลูกสาวอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้ลูกสาวก็ยังชุดยังเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักก่อนนะครับเพราะว่าอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ สามารถเดินทางมาได้สะดวกนะครับ นี่ครับโซนนี้ก็จะเป็นขายกางเกงนะครับเนี่ย เหมาะสำหรับคนอ้วนนะครับเนี่ยกางเกงแบบนี้ นี่ครับตรงนี้จะเป็นเสื้อลายของวัยรุ่นนะครับเนี่ยตัวละร้อยนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นผ้าเช็ดตัวนะครับ ขายผืนละร้อยนะครับแต่ผืนใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือนผ้าห่มเลยนะครับเนี่ยผืนละร้อย ผืนละร้อยนี่ก็ไม่แพงนะครับเพราะว่าผืนใหญ่เหมือนกันนะครับ เอามาห่มกับเหมือนผ้าห่มได้เลยนะครับ ตรงนี้ยี่สิบห้าบาทนะครับนี่สำหรับผู้หญิงใส่นะครับ ตรงนี้เป็นเสื้อลูกไม้นะครับขายส่งร้อยสามสิบบาทนะครับเนี่ย เสื้อเด็กก็มีนะครับเนี่ย กางเกงวอร์มนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับ นี่ครับ เยอะแยะครับเลือกเลือกไม่ถูกเลยนะครับเพราะว่า มีแต่เสื้อแบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ บางคนก็มาซื้อเอาไปขายที่ตลาดนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นเสื้อลาย นี่ลายออกวัยรุ่นหน่อยนะครับตรงนี้ อันนี้ร้อยสี่สิบก็มีร้อยห้าสิบก็มีนะครับนี่ตรงนี้ ร้านนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเสื้อโปโลนะครับ ตรงนี้ขายตัวละร้อยนะครับเสื้อโปโล นี่ตรงนี้เป็นไซส์ของผู้หญิงนะครับตรงนี้ มีชุดนอนด้วยครับ ตรงนี้เป็นสองตัวร้อยนะครับเป็นเสื้อยืดนะครับเนี่ย นี่ครับมีป้ายติดขาย ไว้อย่างชัดเจนครับตรงนี้ตัวละร้อยนะครับเนี่ย ลายนะครับ นี่ครับเยอะแยะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อเด็กนะครับตรงนี้ มีกระโปรงด้วย นี่ครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับตรงนี้ตรงนี้เป็น กางเกงยีนแล้วก็ นี่ครับ อันนี้สามชุดร้อยนะครับ นี่ เป็นเสื้อกล้ามนะครับเนี่ยสามชุดร้อยนะครับ เป็นของเด็กนะครับเด็กโตนะครับเนี่ย ตรงนี้เป็น นี่ตรงนี้ขายหกสิบบาทนะครับตรงนี้ ตัวละหกสิบบาทนะครับถูกเหมือนกันนะครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นเสื้อทหารเด็กนะครับ นี่ครับ ตลาดโบเบ้สะพานสี่นะครับผมเดินมาถึง โบเบ้สะพานที่สี่นะครับเนี่ย เดินยาวนะครับวันนี้ นี่ครับเป็นกางเกงของผู้หญิงนะครับ อันนี้ นี่ครับ ตัวละสองร้อยนะครับเนี่ย เป็นกางเกงเดฟของผู้หญิงนะครับ นี่ครับซื้อให้พ่อแม่นะครับนี่เสื้อลายดอกนะครับนี่ ให้ญาติพี่น้องนะครับให้คุณแม่นะครับ เป็นลายดอกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าจะเลือกของถูกก็เลือกนานหน่อยนะครับแต่ว่ามีแต่ของถูกทั้งนั้นแหละตรงนี้เป็นกางเกงนะครับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นกางเกงสามส่วนนะครับ นี่ตรงนี้เป็นเสื้อลายดอกนะครับนี่ของวัยรุ่นนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็ตัวละร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นชุดนอนนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็ตัวละร้อยเหมือนกัน อันนี้หกสิบบาทครับกางเกงสามส่วนนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ให้ชมกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นออกแบบเกงกีฬานะครับ เสื้อกีฬานะครับ นี่ครับขึ้นมาถึงสะพานนะครับ นี่ครับตรงสะพานก็มีขายเหมือนกันนะครับเนี่ย ข้างใต้สะพานนี่จะเป็นคลองแสนแสบนะครับ เชื่อมกับคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ นี่ครับ ขายสามสิบห้าบาทนะครับ เดินข้ามคลองไปตรงนี้ก็เป็นตึก โบเบ้ทาวเวอร์นะครับ จะอยู่ด้าน ด้านซ้ายมือผมนะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นเสื้อเสื้อลายนะครับนี่ของสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ตรงนี้ ก็จะผู้ใหญ่ก็ประมาณ สี่สิบนะครับ ใส่ก็จะสวยนะครับ เพราะเป็นเสื้อลายนะครับ ซื้อให้ฝากพ่อฝากน้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โบเบ้สะพานห้านะครับเนี่ย เดินไปอีกนิดก็สะพานขาวแล้วนะครับ ผมก็ว่าจะไปถ่ายสะพานขาวเหมือนกันนะครับ แต่ว่า คลิปนี้อาจจะยาวเกินไปนะครับ อาจจะเป็น อี พี หน้านะครับ นี่ตรงนี้เป็น เสื้อโปโลเนี่ย เมื่อกี้เป็นเสื้อโปโล ตรงนี้เป็นเสื้อลายนะครับ ตรงนี้ นี่เป็นกางเกงสามส่วนนะครับ นี่ครับ เสื้อลายขายเยอะครับเนี่ย ตัวละร้อยนะครับเนี่ย สีสันสวยๆนั้นนะครับ เนี่ยใส่ไปเล่นสงกรานต์นะครับ ปีนี้ ตรงฝั่งนี้ร้อยยี่สิบนะครับ แยกฝั่งกันครับ ฝั่งนี้เป็นตัวละร้อยนะครับเนี่ย ก็พาเดินเพลินๆครับวันนี้ พาชมบรรยากาศตลาดโบเบ้นะครับ ช่วงประมาณตีสี่นะครับ นี่ครับห้าสิบบาทนะครับ ตรงนี้ นี่เป็นเสื้อลายของผู้หญิงนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้สามตัวร้อยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศถนนฝั่งนู้นเนี่ย ฝั่งนู้นก็มีอีกนะครับ สองฝั่งนะครับ เนี่ย นี่ตรงนี้เป็น เนี่ยเห็นไหมเสื้อเด็กนะครับนี่ นี่ครับมีขายทุกอย่างนะครับ ของเด็กของผู้ใหญ่ก็มีนะครับตรงนี้ นี่ผมก็เดินมาไกลพอสมควรนะครับเนี่ย เป็นตลาดที่ขายส่งที่น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วมั้งนี่ผมว่า ช่วงตีสี่นี่ น่าจะเปิดตั้งแต่ตีสองนะครับ จนถึงจนถึงหกโมงนะครับ แต่ผมมาเดินช่วงประมาณตีสี่นะครับเนี่ย เพราะว่าผมจะมาช่วงประมาณตีสองผมก็ตื่นมาไม่ไหวนะครับ ถ้าตื่นมาประมาณตีสี่ก็พอพอได้อยู่นะครับ นี่ครับ พอมาถ่ายตรงนี้เสร็จก็ไปทำงานเลยนะครับ นี่ ตรงนี้ขายส่งหกสิบบาทนะครับ ตรงนี้ อันนี้แปดสิบบาทนะครับ เนี่ยนี่ครับตรงนี้ นี่ครับเป็นกางเกงนะครับตรงนี้ นี่ครับอะไรนะครับสิบบาท นี่ครับกางเกงใส่นอนนะครับนี่สิบบาทสี่ตัวร้อยก็มีนะครับ ตรงนี้เป็นกางเกงครับ นี่ครับตรงนี้เดินไปโบเบ้ทาวเวอร์ได้นะครับ ข้างหน้าผมจะจะเป็นตลาดสะพานขาวนะครับผม แต่ อี พี หน้าไปถ่ายที่ตลาดสะพานขาวนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ